สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะสองเหตุผลหลักๆค่ะ ที่ว่าทำไมบัญชี payoneer ของคุณถึงโดนล็อกนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนะคะประการแรกของเราเลยก็คือตอนคุณเข้าใช้นะคะ คุณน่ะใส่ข้อมูลนะคะผิดพลาดถึงสามครั้งนะคะผิดพลาดถึงสามครั้ง ส่งผลให้บัญชีเนี่ยถูกล็อกได้นะคะทีเนี้ยข้อควรระวังก็แน่นอนค่ะ ตรวจเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยให้ถูกต้องแล้วก็รอบคอบนั่นแหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเกิดปัญหาก็มีวิธีแก้นะคะสำหรับประการแรกเนี่ยคุณสามารถรอนะรอประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ทางระบบเขาจะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนประการที่สองนะคะ ประการที่สองก็คือกรณีที่บัญชีเนี่ยนะคะเขามีการ ถามถามคำถามที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของบัญชีของคุณนะคะอ่าแต่ทีนี้กลายเป็นว่าคุณน่ะใส่คำตอบผิดพลาด ใส่คำตอบผิดพลาดไปนะคะ ซึ่งอาจจะอาอาจจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคุณโดยตรงเนี่ยคุณอาจจะได้บันทึกหรือว่าเก็บข้อมูลนั้นไว้อะแต่คุณอาจจะลืมคำตอบของตัวเองนะคะ ตอบผิดพลาดก็จะส่งผลให้บัญชีเนี่ยถูกล็อกได้เช่นกัน ส่วนประการนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านะคะ วิธีแก้จะไม่เหมือนกับประการแรกนะคะ เนื่องจากประการที่สองเนี่ยวิธีแก้คือคุณจะต้องไปรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่เลย การรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นะคะ คุณสามารถไปคลิก วิดีโอที่เราเคยทำเอาไว้นะคะ ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ค่ะ หรือจะคลิกการ์ดด้านบนก็ได้นะคะ คือการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นั่นเองค่ะ นะคะ และก็แน่นอนสำหรับประการที่สองข้อควรระวังก็ไม่ได้ต่างไปจากประการแรกเลย ก็คือควรจะตรวจเช็ครอบคอบนะคะกับคำตอบที่เราใส่เข้าไปนั่นเองค่ะนะคะ อย่างไรก็ตามคุณจะสังเกตเห็นว่ากรณีประการที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ประการที่หนึ่งถ้าเป็นการใส่ข้อมูลที่ผิดพลาดถึงสามครั้งนะคะ แล้วครั้งที่สี่เนี่ยนึกขึ้นได้อ่าสมมุตินึกขึ้นได้แล้วว่าข้อมูลมันต้องเป็นแบบนี้สิ ทีเนี้ยอันเนี้ยโอเค รอได้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาที แต่ถ้าเกิด ตรงกันข้าม นะคะ ตรงกันข้ามข้อมูลที่ใส่อาจจะกลายเป็นรหัสผ่านอะที่ที่ผิดอะและผิดจนแบบ ไม่ได้ละ คือจำไม่ได้แล้วจริงๆ อันเนี้ยก็คือคุณสามารถนำวิธีแก้ของประการที่สองอะมาใช้ได้เช่นกันก็คือรีเซ็ตใหม่ไปเลย นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่บัญชี payoneer โดนล็อกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ